ทั้งดกทั้งหน่วยใหญ่จ้ะ ในกล่องยายมองหน่วยน้อยจ้ะ จริงๆหน่วยบักใหญ่หนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง มาเก็บ บักนาวหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง แนมไปทางไหนก็มีแต่หน่วยจ้ะพี่น้อง หน่วยหลายแฮง นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ในนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยจ้ะ มีปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวจ้ะพี่น้อง เบิ่ง รากขี้ดินอยู่จ้ะ น้ำก็บ่ต้องรดจ้ะพี่น้องหน้าฝน อยู่นี่เลี้ยงไก่ตีจ้ะ ก็สิมีปุ๋ยขี้ไก่จ้ะพี่น้อง หน้าฝนใบเขาก็สิหลายจ้ะพี่น้อง หว่างแล้งแล้งหว่างหั้นนั่นมีแต่หน่วยเลยจ้ะ แนมไปมีแต่หน่วย บักนาวต้นนี้บ่ได้ปลูกจ้ะ เขาเกิดเองจ้ะพี่น้อง บักนาวบ่ต้องดูแลหลายดอกจ้ะพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย เอาไว้แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมีปุ๋ยขี้ไก่อะ ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งง่าใดกิ่งใดก็มีแต่หน่วยจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ขนาดอยู่ใต้ต้นคูนต้นคูนงำเด้จ้ะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งข้างในอีกจ้ะพี่น้อง บ่ธรรมดา มีแต่หน่วยจ้ะพี่น้อง หลายแฮง เบิ่งจ้ะพี่น้อง บักนาวรากขี้ดินเลยจ้ะพี่น้อง หลายแฮง แนมไปเห็นมีใบใบนี่มีแต่บักนาวเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง มีแต่บักนาว มีแต่หน่วยบักนาว เห็นใบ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 จั่งซั้นบักนาวเต็มเลยจ้ะพี่น้อง